ผับแผนยุทธการที่จะเข้าควบคุมเมืองหลวงของราชอาณาจักรลอเลีย ของแบบนั้นมันจะเป็นไปได้จริงๆหรอ
หากทางญี่ปุ่นสามารถเข้าควบคุมกษัตริย์แห่งลอเลียตามคำร้องขอทางราชรัฐควอทอยได้ หลังจากนั้นแล้ว ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางเราเถอะครับ
กริม ภายหลังการยึดคืน ตอนที่ สิบเอ็ด การคาดการณ์ที่ผิดพลาดของอาณาจักร ราชอาณาจักรลอเลีย เมืองหลวงจินฮา
ฐานทางยุทธศาสตร์ในกริมของเรารวมทั้งเหล่าลอร์ด และกองทัพกองกำลังผู้พิชิตแดนตะวันออกแตกพ่ายเรียบร้อยแล้ว ลอร์ดมาอาร์ตเห็นว่าในรายงานระบุว่าถูกทางญี่ปุ่นโจมตีด้วยอาวุธเวทมานี
อืม แต่ผมเกรงว่าผมจะไม่มีความรู้ในด้านนี้เท่าใดนัก ท่านนายพลพาทีนท่านคิดเห็นเช่นไร
อ่ะ เอิม ไหนๆก็มีคนที่มีความรู้อย่างกว้างขวางในเรื่องนี้อยู่แล้ว เรามาถามจากทางท่านเขาจอมเวทท่านยามิเรกันดีกว่า
ตำนานเกี่ยวกับศรแสงที่ไล่ตามผู้คน เวทมนต์โบราณ กระสุนแสงที่ตามไล่ล่าหรือว่า ญี่ปุ่นคือจักรวรรดิลาเวนนอร์
ถ้าเป็นแบบนั้นก็สามารถอธิบายเรื่องการพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่อง และการสูญเสียจำนวนมากนี้ได้
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนสิ ถ้าพวกนั้นคืออาณาจักรจอมเวทโบราณจริง ก็คงไม่ไปสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับอาณาจักรเพื่อนบ้าน และตามตำนานแล้ว ยามเมื่อจักรวรรดิฟื้นกลับมา ชั่วขณะหนึ่งทั่วทั้งท้องฟ้าจะปกคลุมไปด้วยความมืดมิด จะบอกว่าไอ้เรื่องเล่าในตำนานนั่นมันเกิดขึ้นจริงแล้วหรือไง
ผมเห็นด้วยกับลอร์ดมาอัด เพราะเมื่อเร็วๆนี้ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่กลางวันกลายเป็นกลางคืนในห้วงเวลาสั้นๆอยู่ด้วย ต้องขออภัยด้วยที่ข้าเอ่ยชื่อประเทศนั้นขึ้นมาอย่างไม่ทันคิด
ก็ถือเป็นชื่อที่ไม่ค่อยน่าอภิรมย์ที่จะยกมาพูดจริงๆนั่นแหละ แต่หากมองจากสภาพการปัจจุบันแล้ว เราควรตั้งสมมติฐานว่าญี่ปุ่นวางแผนจะรุกรานเมืองหลวงของเรา ให้หน่วยไวเว่นคุ้มกันเมืองหลวงทุกตัวคอยเฝ้าระวังช่วงกลางคืนไว้ แล้วยกระดับการตรวจตราเฝ้าระวังรอบๆเมืองหลวง ให้ทุกคนคอยตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
งั้น เรื่องแผนบุกคอทอยหลังจากนี้ เราจะรายงานแก่เหนือหัวว่าอย่างไงดีล่ะ
โรงอาหาร ค่ายกองกำลังป้องกันตนเองแห่งญี่ปุ่น โรงอาหาร พลตรีคาซุกิโอชิดะ
ท่านผู้การครับ เรื่องที่ว่าการทำศึกแบบแตกหักขึ้นอยู่กับทางเรานี่เป็นเรื่องจริงหรอครับ ทางญี่ปุ่นได้รับหน้าที่ในการควบคุมตัวกษัตริย์องค์ที่ สามสิบสี่ แห่งลอเลีย ฮาลอเลียด้วยโทษฐานวางแผนสังหารหมู่พลเรือนผู้บริสุทธิ์ นี่ถือเป็นปฏิบัติการในเขตแดนของข้าศึกในพื้นที่ที่สำคัญยิ่ง เราต้องคอยพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างละเอียดรอบคอบเพื่อไม่ให้พลเรือนพลอยได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ ถูกของเธอ เรามาตรวจสอบรายละเอียดว่าไม่มีสิ่งใดที่ถูกมองข้ามไปหรือมีข้อผิดพลาดในแผนการกันดีกว่า เติมท่านผู้การครับ ท่านนี้มักจะรับประทานสปาเกตตี้เป็นประจำเลยนะครับ นี่เป็นอาหารโปรดของท่านหรอครับ ในชีวิตคนเรามันต้องการไข่ปลาคอสจากสปาเกตตี้น่าสิ ข้าวสารสีดูรำของควอทอยนี่คุณภาพเยี่ยมเลยนะ
ท่าเรือฝั่งเหนือเมืองหลวงลอเลีย
ข้าศึกบุก รีบหนีให้ห่างจากเรือเร็วเข้า พวกมันเล็งเก็บเรืออยู่
นั่นมันพวกประเทศญี่ปุ่นหรอ ในที่สุดพวกมันก็มาโจมตีเราจนได้
ศูนย์บัญชาการกองทัพเรือแห่งลอเลีย
ใช้เมจิกคอมติดต่อไปยังบก.ป้องกันทันที เรือรบกำลังถูกโจมตี เราต่อกรกับการจู่โจมทางอากาศจากพวกมันไม่ได้เลย ร้องขอกำลังเสริมจากฝูงบินไวเวิร์นมาซะ เฮ้ยไอ้หน้าใหม่ไปกระจายคำสั่งด้วย ให้ฝูงบินที่สองไปรับหน้าที่ป้องกันเมืองหลวงซัก
ครับผม
ฉันคาดหวังกับเธอและคู่หูอยู่นะ บินให้สูงอย่างภาคภูมิละ
ครับหัวหน้า ไปกันเถอะคู่หู สู่ศึกแรกของเรา
ชายฝั่งทางตอนเหนือของทวีปโรเดเนีย
เราล่อไวเวิร์นของข้าศึกสำเร็จแล้วครับ ดี ทำตามแผนต่อไป รีบรายงานไปยังฐานปฏิบัติการโดยทันที
ด้านตะวันตกของควอทอย ชายแดนราชอาณาจักรลอเลีย
กองพลที่เจ็ดเริ่มเคลื่อนพลได้ จุดหมายฐานหลักของผู้กบฏที่มารุกล้ำพรมแดนจินหา
กองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศแห่งญี่ปุ่น
ทางนี้ฐานปฏิบัติการ เจ เอ เอส ดี เอฟ คุณได้รับอนุญาตให้ขึ้นบิน เอฟ สิบห้า เจ ออกบินได้
ฝูงบินไวเวิร์นที่สอง ขึ้นบินได้ ช่างเป็นภาพที่งดงามจริงๆ แกเองก็คงจะตื่นเต้นเหมือนกันใช่ไหมและคู่หู
เฮ้ยไอเด็กใหม่ งานป้องกันเมืองหลวงถือเป็นงานที่อาจทำให้เราเฉิดฉายได้นะเว้ย อย่าทำอะไรแผลงๆเข้าละ
ครับผม ไม่ว่าข้าศึกจะเป็นใครผมก็จะเก็บให้เรียบเองครับ นี่อย่าขยับตามใจชอบสิ คู่หูรีบกลับขึ้นไปเร็วเข้า อาโท จูๆเกิดเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ย
Cool.